สบายดีเด้อพี่น้อง มาปอกมะขามบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม มัน มันได้สามรสได้มะขามมันสบายดีเด้อพี่น้อง
มันสมมันหวานบ่
สมสมหวานๆปะลุงเอ้ย
อืม มันก็บ่สูงแห้งให้ได้
สบายดีป่าลุง
ขอบใจน้องรัชชา
สบายดีป่าลุง
หาไม่เฒ่าเอาไม่เฒ่าบักขามมาเอาแต่ว่าจะเอาจะใช้ใส่เฮาเฮามีอยู่เฮาอยู่ใต้เฮาลืมมากพุ่นว่าเฮือนเฮาพุ่นว่าเออ
อืม
ถ้าเจียปอกคามถ้าเจียนะถ้ามันบ่แม่นรสชาติแบบนี้ได้มันสมกว่าเลย
เอา ส่ง
อืม อันนี้มะขามกลางแสดงว่า
อืม
มาคำกลาง
อืม คือแบบคือของพ่อใหญ่เอามานะ
อืมมันบ่สมแท้ตะกี้มันสิเป็นมะขามหวานเนี่ยมันสิเขากินสมมันก็เลยบ่กินเป็น
ไม่น่ามาใส่บ่เลยฮะ
เอ้ยตลาดมาเถอะเงินทุลายบ่ซื้อ
อืม
น่ะน่าตะหู้มันก็กินบ่ทันเบิดซ้ำโอ้แต่ว่านี่สิซื้อ
นี่นะน่ะตังหู
เออไม่เท่านี่หอยว่าจะมากิน
มาลงมากินไหมคันหิวให้กินซื้อๆอืม
นั่นก็ อันก็กินเป็นน้องซ่า
มากินพามาขามมา
น้องซ่ากินพากันกินล้างมือก่อนจะกินไม่ได้นะสวยมันถอกน้ำมาลงนะ
มาทำหน่อยแห่งเทศแต่เช้าๆ
เจ้าน้องจิกตื่นมาเอาน้ำจาวดิอีก
อืมห้าก็ได้นอนแน่ลูกชายก็ได้ห้าก็ไข่แน่
ไปแม่นะชาไปปอกอันไปล้างมือมากินไปฮะ
กินรถมือเปื้อนแห้งกะ
เดี๋ยวนะสวยฮะเขาแน่เขาถอกน้ำมันคุย
ผสม
โอ๊ย
ไปใช้น้ำเต้าหู้ให้เลย
อยู่เชียงเจ้าก็กินเขาวเนาะกินเขาวประมาณสองเถื่อแล้วเนาะ
ใคร
กินกินเขาวอยู่เชียงเลยก็เทื่อนึง กินอยู่วันที่สว่างก็เทื่อนึง
อืม
กินกันยังที่สว่าง
กับไข่ปรุง
อืม
ชื่อ
เอากิน
กินอยู่เพื่อนไต่พุ่นเขาหนึ่งเขาหนึ่งเขาอยู่เพื่อนไต่เพื่อนเนื้อพี่
ครับ
แล้วเขาทำไงเบิดนี่มันอ่ะ
อืมอ้าวเทเบิดโลดลูก
ตัวนั้นเขานั้นมันใหญ่วะเขาละหนึ่งว่าก็มากินหรอกจังไม่ยากนี่เห็นบ่เอื้อยจริง
กินโลด
ฮะเห็น
เอื้อยจริงเห็นบ่อยู่ใช่น่ะ
ผลิตอยู่ไสอยู่เฮือน
ดูทาง
นอนทาง
ดูทางอีกไก่เหือนแหละ
มันท่าคือยัง
เพื่อนเอื้อยนั่นนะ
ฮะ
เหี้ย
เราอยู่เฮือนเอื้อย
ขาดบ่
เออ
อ้าวคนทางเลย
หนาเหือนอันหนาเหือนหนาเหือนมันใหญ่
ทำอะไรอยู่นะ
อืม
ยืนนั่นน่ะ
อ้าว
อืม
ยืนหาสัญญาณได้เลยนะ
อืม
อื้อ อยู่หาสัญญาณโทรศัพท์อยู่ค่ะหาจึงจึงอยู่ค่ะเอ้ยหมักข้ามเน่าไรเนาะ
ตรงกลาง
อืม
ออกแล้วก็เอาในมันไว้
ปลาคามตกแล้ว
เดี๋ยวว่าออกมาข้ามตรงเน่าค่ะมาข้ามเน่าค่ะติ
มันคะแนนนะคะแนนละวานเลยค่ะ
อืม
อืม
โอ้ เขาปอกขายปอกขายในแผ่นใต้นะบ่ขายนำไปสิ
หก
ฮะ
ไม่แต่กรรมข้าม
น้ำเพื่อนน่ะก็ได้
ไม่แต่แบบกรรมข้ามก็เสียปอกเขาเนี่ย
อืม
อุ้ย
คือบ่ถิ่มให้งัวกินของคอกงัวเขา
ก็มีงัวแล้วมีแต่ควายมีโคกควาย
คอกงัวเขาชาวบ้าน
ของเงิน
โอ้ย
ถ้าไม่ไม่พีแล้วอ่ะควายอะไร
พี่กล้วย
พี่ตักควาย
อืม
มันเป็นอย่างแบบมันเป็นจังเลย
ว่าก็มี
เขาเต็มอยู่ในหันนะเขาเล่นอยู่หันนะมื้อนี้
บ่มีคน
มื้อนี้เขาบ่เล่นบ่เขาเล่นอยู่ที่เขาเล่นอยู่ไสนี่เถียงไก่
อืม
เอาค่ะ
เถียงแม่
บ่มี บ่มีคน
บ่มีคนบ่มื้อ
อืม
อืม
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเขาเตรียมหาหน้ามาเลย
มีบ่ได้เล่นมื้อนี้นะเนาะ
หาหน้าจะตู้เย็นในโฟแล้วบ่เลยตอกมาแล้วจะหายจะหายเอา
อย่าลืมเรื่องหายที่หนึ่ง
อืม
เอาบุญตักพก
มีผู้ละหาผู้ละหาจุกหาจุก
แม่ เอามาเผื่อเรื่องน้ำในตู้เย็นนะซ่า
เบิดแล้วนะในตู้เย็นน่ะคิดว่า
เมื่อแล้วเย็นไหนนะ
มีแต่น้ำธรรมดา
น้ำเพิ่มละ
เออน้ำเขานะ
อ้าวเขาเองเขาหายไว้เขาหายไปกินเย็นเขานะ
ผักลูกน้อยเด้อ
อือหือ
เสียดายเด้เนาะมันตกขี้ดินนี่
มันแตกมันแตกเลยนะ
คือมันอั่นปอกคายแล้วก็เอา
ถ้าปอกค้านะบอกว่าอีหนาเพิ่นดอกจังเอาเบิดไอ้มันจะกินมันจะเป็นกินว่ามันแย่
ฤดูบักขามปะลุงเอ้ยมีสองปีขึ้นหลังสามปีขึ้นหลังปอกคายได้นี่เขาน้องเนยน้องหลี
เอาเลยน้ำไปเลย
น้องแนม
หารกันสิปัน
สู้
อืมแม่เฒ่า
แล้วพูดพันสองพัน
ได้ผู้ละสิบปลายพันบ่
ได้อยู่บ่ไปพัน
ได้แล้วบักขามบักหลาย
เนาะหลายต้นน่ะ
มาแล้วก็มาปันกันเด้อ
ขายแล้วปันกัน
อืม
ถ้าพอถ้ายังจำได้อยู่ในเตียงเลยเนี่ย
อืม
พาพังทางนู้นทางทางยาน้อง
ก็ห้ามเตียงมันเลยนี่ตะกี้บ่ทันมีเรือนได
เออ พาเด็ด
เอาสิบ่
อืม
เออ
อ้าวไม่ใช่ว่าดีว่า
เอามาปิดไว้ไว้อย่าปากกลางน้องสิตื่น
มันไม่ มันไม่น้ำจัดอะมันไม่น้ำจัดอะ
ยามมันอึดก็อึดได้บักขามยามบ่มีน่ะ
อ้าวแล้วน้ำสิมีบ่
อือ
มันกำลังเป็นดอกเลยเอาว่าขึ้นอยู่เลยมันก็ขึ้นตัวลมบ่แห้งอยู่ถึงเนาะ
อืม
มันก็คือก็คืน
ถ้าทิ้งเขาชวนใน
ที่มันค้างนี่เขาจะไหนน่ะ
แต่มะขามต้นของเรานั่นน่ะเนาะ
ไผสิหาเขียดใช่นี่ที่เจ้าลงไปน่ะ
แม่เอา
ได้อยู่
ได้อยู่ไม่ไงอยู่
ไผนอนอยู่เรือนเจ้าน่ะค่ะ
เอาเจ้า
แล้วแต่นอนกับ
ห้ามบุกะนอนนะฮะ
อืม
นั่นก็ขาย
มันก็ผัวเรา
อ้าว
แล้วเตี่ยประจำอยู่หั้นเนาะ
เออประจำแล้วบ่มีคนอยู่เว้ย
ถ้าบุกะนอนนะ
บ่กล้านอนได้เครื่องคงประจำกันอยู่
มันเป็นสิ่งมันมันวังเวงอะไรก็บ่รู้แม่นเข้าไปนะเนาะน่ะจ้ะ
บ่
อืม
เป็นว่างๆเวๆเป็นตาย้านบ่ไม่ทราบ
ถ้าเราตื่นมากลางคืนแล้วมันเออเนี่ยประตูน่ะปิดแน่นแต่มันเปิดเองล็อกแน่นๆหนึ่งมันเปิดเองมันเป็นเรื่องกันเลยนะ
อืมอืม คือตะกี้ไปนอนกับอดีตกับอันเจ้าน่ะบ่
อืม
คือเพิ่นนอนกันสี่ห้าคน
อืมอืม เลยนะพี่ก่อนลูกคอยมาใหม่แล้วต้องไม่เสียง
ยังอีก ยังอาถรรพ์
โอ้แม่เอาเขาไม่เฮือนนะก็หลอกมันอันไหนเนี่ยประตูมันใครเองมัน
โอ้มันมีแนวมาไข่เอาหัวนอนอยู่นี่บ่จังนอนอยู่น่ะ
อืม
เริ่มกับบริอยากต้มตกเลยอ่ะอืมฝนตกไหน
เดี๋ยวคนบ่ได้อยู่เด้เพิ่น
อืม อืมฝน
คนบ่อยู่แล้วมันจะคือยัง
เพิ่นเทียนนั่นแทนที่สิสืบสอยก่อนก็ได้ซะมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าสิเอาลูกเอาเต้าไปอยู่
อันนี้พอขึ้นไปสังฆทานใส่
เออ
น้อยชะหนึ่งกับไข่
เออเราก็บ่เฮ็ดใหญ่
มันเป็นเฮือนห่างดิที่จ้างก็ขึ้นอยู่แล้วเฮ้ย
อืม
แนวตาบ่เห็นแล้วได้ขึ้นอยู่มันเอาฮุบคนขึ้นอยู่เฮือนห่างเขายังว่าเอาอยู่
เร็วมาก เพื่อนน่ะดีอยู่แต่ว่าเธอ
อืม
เฮือนน่ะยี่มันบ่มีคนอยู่
บ่มีคนดู
ดีคักอยู่
ก็ถ้าชายใหญ่เป็นสาวอยากต่อเติมออกนั่น
ทางบ้านที่บ่ให้ละปุ๊บเพื่อนนะมีครอบครัว
มาต่อ อืม
ตะกี้นะ
อืมพอดีกับผู้เจ้าควายผู้เจ้าควายคือมันเป็น
ใกล้กับเพื่อนนั่นใกล้กับเพื่อนของเตาได้ติดกันเลย
ต้องพาตายครับ ติดกันเลย
ก็อยู่ในโรงเรียนกัน
อืมน้องเดือนน้องดาวน้องเต้าน้องลุงเนาะ
อยู่หน้า
อืมใหญ่บ่ได้นะเขาก็ได้
ทำนี้เอาอยู่ไหมอะทำนี้
อืม
อ้าวแล้วมันจะกินแห้งๆก็บ่เอา
เอ้ย
เขาอยู่ในไม่ใหญ่เขาเนาะ
อืมมันใหญ่ได
มันเป็นตัวอะไร มันเป็นตัวอะไร
เต้าของดื้อบ่เต้าน่ะ
เยอะนะถ้าติดกลางคืนห้าเป็นกลางคืนถึงถึงหนาห้าแล้ว
อืม เราใหญ่เป็นบ่าวเลย
เท่ากับเตาไฟจูกูกันวะ
ห่วยเจ้าบ่แทะกันเบิ่งอย่ามาบอกข่อย
เคยแท็กกันอยู่วะลืมละ
เราได้หน่อยกว่าเมื่อกี้มันเป็นของน้อยนะมันเคยเอามาหดหน้าใช่ไหมกูมีหดดวงดู
อืม
ดวงมะขาม
น่ะ
มะขามบ่ได้หลายมันเน่ามันแม่งเขาเขาแต่เขาบ่ได้เลือก
อืมเขาฮุบฮุบเอาโหลดนะนี่
บ่ตัวมะขาม สั่นลงแล้วก็ฮุบเอาลูกบากเน่าบ่เน่าบ่สน
เออนี่ตอนนั้นนะตอนมันสิเป็นอื้อ
อันนี้เขาเอามาให้ไผอันนี้เขาเอามาให้ไผในเฮือน ไม่แม่เจ้าก็
เฮา
อืม
เราบอกว่าอย่าเอามาศพก็เอาหมดหมดแล้วอะ
ไป
อืม
ไหนฮะมันมีแต่สามศพเอาหมดเอาหมดหมดแล้วอะใครเอาหมดก็จะเสียเอาหมดเลยแล้วอะ
อืม
ยังยังอยู่สองศพนะ
อืม
อันนั้นสาเตียเจ้ากระโปกอยู่ฮะ
ก็คือหักแต่
เขาโปกบ่กลางเว้นนี่
มึงเขาเตี้ยกันต่างหากบ่เดี๋ยวนี้
เออโอ้เขาบอกว่าแล้วเขาก็เจียดอะทำมักนาวเขาก็เจียนะ
โอ้ โตบ่
แล้วใคร เออแล้วแล้ว แล้วว่า
เขาโปกขาย
พอดีบ่ได้ไปแก้ซอยบ่บ่ดอกเพิ่น
เจ้าเจ้าสาว
ที่หนูวันนะ ตอนตอนตอนมันที่เป็นอื้ออื้ออื้อหลีแล้วขืนไปก่อนน่าจะเป็นนะ
อืม
โอ้ยแอนบักแดงตัวมึงอือที่มึงย่านอื้อมันเห็นตัวมันหัว
อันนี้นะ บ่แม่นมีแต่เปิด เปิดอยู่ อืม
เปิดไฟ
เปิดปิดเปิดปิดอยู่ แต่ว่าเฮาถามลาวนะบ่แม่นนะ
อืม
ก็อีหลีได้ แต่ถ้าเปิดไว้ไว้บัดนี้ก็ไม่ปิด ผัดปิดผัด อืมผัดเปิดผัดเศร้าเลยเนาะ
อืม
เปิดประตูน่ะ
เออปะ กระพมแล้ว
ผ้าห่ม
เออ
ก็กลมหัวอยู่
มาเขาก็เรียกมึงอยู่เนาะ
นอนกลมหัวถ้าเรานอนกลางเลยค่ะนะเขาอยาก
เอา
ขออกถ้า
เลยนอนกลางเหรอ
ถ้ามาห้าเลยนอนแล้วพักกระสอบมันทั้งแต่เตียง
ขี้ย่านขี้ย่านเก
อื
ิ
ม
น
ไม่ใช่สองมือใส่เตียง ถ้าไปนอนเทือไต่ถ้าเกือบตกเตียง
เดี๋ยวนี้เตียงมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะเขาเอาไปทางไหนเตียงน่ะ
แน่นอน จักนำเพื่อน
หึ
จักนำมันไง
ยังไงได้
มันโอ้ย
มันแล้วไปขายแล้วบ่
เตียงขวดงามนะ
อ้าวอย่าไปขายกี่แล้วเขาว่านี่เขาว่าซั่น
อืม
โอ้ยยันขายแล้วเขาว่าซั่นค่ะจังนั้นพ่อใหญ่เขาว่า เขาก็ซื้อแล้วเตียงเนาะ
พ่อใหญ่เอาไปให้ขายไปจ้ะ
เตียงงามงามนะ
บ่รอบ่รอสิบ่ขายลงเงินก็ได้เงินลูกกูนี่กูหับประมูลกับผู้อื่นกูบ่หับ
อืม
อันผู้ใดกูหับประมูล แต่รถถีบลูกเราเราก็ยังขายเลยโชรถถีบเลย
รถจักรเลยค่ะ
รถจักรแล้วก็ยังขายหย่ำมันรถโชประชาเตียง แล้วไปขายไปได้สี่ห้าร้อยผู้บอกเตียงค่ะเขาใหญ่เนี่ยเป็นพันเขายังซื้อเด้อข่อย
อืม งามงามเลยเตียงนะ
อ่าเตียง
นั่นน่ะนะข่อยซื้อพันบาทผู้เด้อหันเตียงค่ะเขาบ่ซื้อก็บ่ได้นั่งว่ะนี่มันบ่มี
ให้เป็นคนเงินไปซื้อนะ
ก็ไม่เท่านี้ได้ซื้อ
ยังไงไหวคลองไหวยังไงนะ
อืมไปซื้อเขาแก่มาส่ง
พี่หน่อยนะขาย
ขายอยู่แล้วตรงนั้นก็ลงโลดกูว่าขายแต่ที่สว่างเขาก็ซื้อเลย
เห็นเราอยู่ดูมือนี่นะบ่
เอาเถอะ
ได้ได้ไปคำหวานอีกเลย
เราเราขายอยู่แล้ว เอารถถีบจะไปไว้อีกไม่ตลาดแล้วก็ชุบก็ขายอีก
อืม
ขายหยัง
ว่าเตียงจักผู้ใหญ่ไปใช้เตียงในเฮือนเพิ่น
เมื่อเรามาเจ้าหาเขาแต่เฮิงๆนี่แหละ
แน่แม่นาลี
แล้วมาเจ้าขายให้ผู้
อ่ะ
เออ ขอฮู้คือบ่ฮู้ว่ะ
เจ้า
คือบ่เอาซะ
ฮะ
คือบ่เอามันเจ้าขายให้
บ่ได้เอาแหละ
ฮะ
บ่ได้เอาเลยแหละ
แล้วพระเจ้าให้ตอนใดวะคือบ่
ปีที่แรกคือเรามาเจ้าฮะ
แล้วอยากขายเตียงนะ
อ่ะ
เอามาไว้เฮ็ดไว้เป็นเรียกเป็นงานเนาะบ่ให้กลัว
เออ
งามก็งามนะเตียงนะ
ไว้เอามาไว้เลย
เตียงใหม่บ่น่ะ
ไปสิกะเอาอย่าเราไปเอาของคนอื่นมาเนาะ
ไปจักกันนะเฮือนติ
เอาบ่เตียงบ่ล่ะบ่
ก็
เพียงเฮามีอยู่เรา
ห่วยมาแต่ไสบ่
เอาอาจจะใช้ว่ะมันเพื่อนเข้าแล้วว่ะ
เอออยู่เฮือนเขาอีก
ผมขายผมชอบซื้อผมเจอเข้าห้างด้วยกันแต่ว่าคุณยังหลักขายเพิ่น
บ่ค่ะ มันเลยบ่เอาซะเนาะญาติเนาะ
อืม
เออบ่เอาเลยเดี๋ยวเขาห้าง
เดี๋ยวก็ซื้อเอาใหม่บ่ได้อึดบ่ถูกอันนี้คือไปหายแล้วยังใช้เลยคือบ่เห็นไปนำหายแล้วบัดนี้
สิ่งเดียวที่เราขายบ่ได้ก็คือเรือนเท่านั้นแหละนั่นน่ะเนาะ
เอ้ยที่ราคาประสิทธิ์เพื่อนกับดาว
คือเพื่อนกับ
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเราก็ขายไปเบิดเถอะแหล้วพี่น้องเอ้ยอันใดขายได้เราขาย
เตียง
น้องจะท่ารถถีบเจ้า.